สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันนะคะ เป็นแบบ Timeless ค่ะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ การทำนายดวงด้วยการเลือกไพ่กองไพ่ค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ ถูกชะตาเลือกไพ่กองไหน ในหัวข้อที่บอกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจากการเสี่ยงทำนายโดยการเลือกกองไพ่หนึ่งในสามกองนี้ค่ะ ในเร็วๆนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ครอบคลุมเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และความรักค่ะ เอาละค่ะ จะให้เวลาเลือก ห้า วินาทีนะคะ ถูกใจกองไหนก็เลือกขึ้นมาหนึ่งกองนะคะ ตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิเลือกให้ดีๆค่ะ แวบแรกที่ถูกตาต้องใจ อยากเลือกกองไหนเพื่อที่จะทำนายดวงชะตา สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ในชีวิตของคุณจากการเสี่ยงทายเลือกกองไพ่ค่ะ เอาละค่ะ มาค่ะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่ง กองนี้นะคะ เราจะมาเสี่ยงทายทำนายดวงกันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ ขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายดวงชะตา สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้ ไพ่อยากบอกอะไร อยากสื่ออะไร ทำนายอะไร ให้กับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ The Emperor เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ดวงชะตาของคุณจะมีความข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เวลาที่คุณจะทำอะไร หรือมีปัญหาอะไร ขอให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ การที่คุณจะมีชีวิตที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นั้นก็มาจากการที่เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ ไม่ว่าจะเป็นกับเจ้านาย ดวงชะตามีเกณฑ์ว่าจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โดยได้รับการอุปถัมภ์ support จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีอำนาจมากกว่า The Magician โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินความรักนะคะ การงาน หรือแม้แต่เรื่องของเอ่อการแก้ปัญหาต่างๆ คุณจะมีเซนส์สัมผัสที่หก มีสัญชาตญาณที่ดีนะคะ ให้เชื่อตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึก อยากจะ ทำแบบนี้ ใจมันบอกให้ทำแบบนี้ หรือตัดสินใจแบบนี้นะคะ ขอให้เชื่อตัวเอง ขอให้เชื่อเซนส์สัมผัสที่หกของตัวเองนะคะ คุณจะมีเซนส์แรงค่ะ ในช่วงนี้นะคะ และคุณอาจจะได้รับปาฏิหาริย์ ความสำเร็จอาจจะเกิดขึ้นมาแบบง่ายๆ แบบพลิกฝ่ามือ แบบปาฏิหาริย์ค่ะ ดวงดีมากๆเลยค่ะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ หมายความว่าคุณกำลังจะโชคดี คุณจะได้โชคจากการเสี่ยง คุณจะมีโชคจาก ลาภลอย ดวงชะตาของคุณจะพบกับความสุข พบกับความสำเร็จ ที่เคยแย่จะดีขึ้น ที่เคยป่วยจะหาย ที่เคยผิดหวังจะสมหวัง ที่เคยทุกข์จะสุขนะคะ ดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไป Six of Cups มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้พบกับแฟนเก่า เพื่อนเก่า ญาติพี่น้องมาหา หรืออาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้ช่วยเหลือ ได้ ปลอบโยนนะคะ หรือได้ให้ความสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะ การอุปถัมภ์ค้ำชูบุตรหลานบริวารนะคะ ได้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของความใจดีมีเมตตา ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การที่จะได้พบกับคนเก่าๆ หรือถ่านไฟเก่าค่ะ The Tower ให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท การแตกร้าว อุบัติเหตุ ไฟไหม้ รถเสีย ของแตกพังเสียหายนะคะ ความคาดหวัง ที่เกิดขึ้นหรือความเพ้อฝันที่เกิดขึ้นนะคะ ยังรอการลงมือทำ ถ้าขี้เกียจ หรือไม่กระตือรือร้นนะคะ ก็เป็นไปได้ยากที่ความฝันจะเป็นจริง สิ่งที่ปรารถนาจะเป็นจริงได้นะคะ ต้อง take action มีความกระตือรือร้น แล้วก็สลัดความขี้เกียจออกไปค่ะ Death การจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่าง ความทุกข์ทน กำลังจะจบลงนะคะ เอ่อ เรื่องแย่ๆ กำลังจะจบลง สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเสียของรักด้วยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะ เอ่ จบในเรื่องของ ความคิดเพ้อฝันก็ได้นะ บางทีคุณเพ้อคุณฝันอะไรมานาน คุณอาจจะ จบความคิดนั้นนะคะว่าโอ้ยมันรอคอยมานานละ มันไม่เป็นจริงสักที สิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราปรารถนา มันไม่เป็นจริงสักที คุณอาจจะ ล้มเลิกก็ได้ค่ะ หยุดความเพ้อฝันก็ได้นะคะ The Sun ความสำเร็จความสุขนะคะ มาแล้วค่ะ ความสำเร็จที่รอคอยกำลังจะเป็นจริงนะคะ การที่คุณจะได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ชีวิตจะดีขึ้น ชีวิตจะพบกับความสุขนะคะ ความทุกข์ระทม ความยากแค้นลำบากใดๆ กำลังจะจบลงหมดไป และจากนี้ไปชีวิตจะสดใสรุ่งเรืองก้าวหน้า และมีความสุขนะคะ มีเกณฑ์อาจจะได้สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้านะคะ อาจจะได้ลูกสืบสกุลค่ะ การเงินต้องระมัดระวังคนจะมาหยิบยืมเงินด้วยนะคะ ระวังคนมายืมเงินแล้วไม่ได้คืน ระวังจะเสียเงินเสียทอง ระวังจะถูกตามทวงหนี้ ระวังจะติดขัดทางด้านการเงินนะคะ ความขัดแย้ง ความวุ่นวาย การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะคะ การทะเลาะวิวาทอาจจะเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังอารมณ์ร้อน ระมัดระวังเรื่องของเอ่อ ความใจร้อนนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่ถนอมน้ำใจนะคะ เสียงดังนะคะ การคอนโทรลเสียงที่ มัน มัน มันทำให้คนอื่นต้องรำคาญนะคะ หรือว่าเสียงที่สูงจนเกินไปนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของความขัดแย้ง ความวุ่นวาย หรือว่าเสียงดังอึกทึกคึกโครมนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปกันที่กองที่สองค่ะ เราจะมากันที่กองนี้นะคะ กองนี้ก่อนค่ะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ขอไพ่ทาโร่ทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ สำรับนี้ไพ่ทำนายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของผู้ที่เลือกไพ่สำรับนี้ค่ะ ในเร็วๆนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาบ้าง Five of Wands ความวุ่นวายค่ะ ระมัดระวังว่าชีวิตจะพบกับความสับสนวุ่นวายเสียงอึกทึกคึกโครมอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย วุ่นวะวุ่นวายหลายอย่างนะคะ ความขัดแย้งต่างๆด้วยต้องระมัดระวังค่ะ Knight of Wands ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การเรียนต่อ การเดินทางเพื่อการศึกษา เรียนต่อ การเดินทางเพื่อการติดต่อธุรกิจการงาน ความก้าวหน้า ความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็การทำงานที่มีความรับผิดชอบนะคะ ทุ่มเทให้กับการงานเพื่อเกิดความก้าวหน้านั่นเอง Six of Pentacles ความร่ำรวยนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะให้ความช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน มีเกณฑ์ที่จะทำบุญบริจาค หรือว่าการให้เพื่อหวังผลตอบแทนค่ะ Ten of Cups ความสุข ความสำเร็จในเรื่องของครอบครัว สมหวังในเรื่องของความรัก การแต่งงาน การพบรัก ได้เคียงคู่กันนะคะ ครอบครัวมีความสุข การที่มีลูกสืบสกุลนะคะ ความสุขในครอบครัวเกิดขึ้น การแต่งงาน การมั่นหมายนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักและครอบครัวค่ะ Four of Cups มีความคิดความฝันจินตนาการนะคะ อยากทำนู่นอยากทำนี่ หวังว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าอยากที่จะให้ความฝันมันเป็นจริง ก็ลุกขึ้นมาทำให้มันเป็นจริงนะคะ ให้สลัดความขี้เกียจออกไป ให้สลัดความเพ้อฝันอย่างเดียวออกไปนะคะ take action ให้มากขึ้น แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ค่ะ The Tower ระมัดระวังอุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท การล้มนะคะ การที่จะชนแล้วเลือดตกยางออกนะคะ การบาดเจ็บ ความบาดหมางนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆด้วยนะคะ ขับรถก็อย่าเร็วนะคะ โทรไม่ขับ แล้วก็มีความใจเย็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ Seven of Cups มีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากของกำนัลของถูกใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของเพชรนินจินดาเครื่องประดับของสวยงามนะคะ การได้ในสิ่งที่ปรารถนาหรือว่าการที่มีความเพ้อฝันนะคะ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ อยากได้สิ่งที่ปรารถนาหลายๆอย่าง อยากได้เรื่องของคู่ครองคนรักด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้พบกับตัวเลือกทางเลือก มีคนคุยเยอะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเยอะแยะมากมายหลายคนมากกว่าสองคนนะคะ Page of Pentacles คนที่เข้ามานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่เป็นเป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเก่ง เป็นคนที่ โฟกัสในเรื่องของรายได้นะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะเปย์คุณได้ อวยคุณได้ สนับสนุน support อุปถัมภ์คุณได้ค่ะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะหนึ่งในคนที่คุณคุยอยู่ อาจจะเป็นคนที่เขาสนใจคุณมากๆเลย และพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะให้ เพราะเขาเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมความมั่นคงทางด้านฐานะทางการเงิน แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ มั่นคงทั้งด้าน financial นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความชอบนะคะ เขาก็มีความชอบคุณอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลย Two of Cups นะคะ มาสนับสนุนว่าเขาชอบคุณมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะเป็นแฟนกัน จะเป็นคู่กัน จะเป็นโซเมทกันจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณมีคนคุยหลายคนอยู่ในขณะนี้ ลองมองดีๆค่ะ หนึ่งในนั้นน่ะนะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้าน financial ทางด้านการเงิน แล้วก็การงานดีทีเดียวเลยนะคะ เป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลย แล้วคุณทั้งคู่ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะเป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ Four of Pentacles นะคะ มีเกณฑ์ว่า คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความมัธยัสถ์ประหยัดนะคะ อดออมหรือว่ามีเกณฑ์ว่าจะนำเงินไปเก็บในรูปแบบต่างๆ เพื่อความมั่นคงทางด้านสังคม เพื่อความมั่นคงทางด้าน ฐานะทางการเงิน แล้วก็อนาคตของตัวเองด้วยนะคะ อาจจะลงทุนในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะคะ หรือว่าจะลงทุนซื้อที่ดินนะคะ เพื่อความมั่นคงทางด้านครอบครัวมากขึ้น คุณจะมองเห็นความสำคัญในเรื่องของครอบครัวและความมั่นคงทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปกันที่กองสุดท้ายกันนะคะ ผู้ที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ คือใบนี้ค่ะ กองนี้นะคะสำรับนี้ใครที่เลือกกองสำรับนี้ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ทำนายดวงชะตาสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในดวงชะตาของผู้ที่เลือกไพ่สำรับนี้ค่ะ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป Four of Cups นะคะ ความรักจินตนาการความปรารถนาความฝันนะคะ อยากจะให้เป็นจริง คุณแอบรักใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลตัวคุณอยู่ หรือว่าคุณสนใจใครคนหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณแอบชอบแอบรัก หรือว่าคุณกำลังรอคอยการตอบรับจากเขาอยู่นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ดวงการเงินดีมากๆค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะร่ำรวย มีเงินมีทองมากขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น มีเงินใช้จ่ายอย่างคล่องมือมากขึ้น หรือว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงค่ะ The Hangman นะคะ อดทนหน่อยนะคะ อาจจะต้องอดทน อาจจะต้องรอคอย อาจจะต้องแบบว่าทนกับการเรียนที่ยาก ทนกับงานที่ยาก ทนกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วเดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นไปได้นะคะ ทนไปก่อนค่ะ Seven of Wands อย่าไปทำอะไรผิดๆนะคะ ผิดคำพูด ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย หรือว่าผิดข้อตกลงนะคะ ไปละเมิดสนธิสัญญาสัญญาต่างๆ ระมัดระวังนะคะ และการที่ทำอะไรผิดๆ อาจจะมีคนจับได้นะคะ แอบทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมีคนจับได้ หรือว่าทำอะไรแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่Eight of Cups นะคะ เรื่องของคู่ครองคนรัก เรื่องของครอบครัวมีเกณฑ์อาจจะบาดหมางกัน ทะเลาะกัน ห่างเหินกันนะคะ ไม่เป็นดังใจผิดหวังเศร้าจากลา อาจจะต้องทำอกทำใจนิดนึงในเรื่องของความรักค่ะนะคะ Ten of Pentacles แต่ว่าในเรื่องของการเงินการทอง Lucky in Game นะคะ แต่อาจจะ Unlucky in Love เนาะ สำหรับ เอ่อ สำหรับนี้ที่เขาเลือกที่คุณเลือกนะคะ ก็เรื่องการเงินการทองนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์อาจจะได้บ้านที่ดินหรือรถยนต์ ได้อสังหาริมทรัพย์ ได้เงินก้อนโต ได้โชคก้อนใหญ่ ได้รับมรดก ได้รับผลประโยชน์ผลกำไรผลตอบแทนต่างๆนานาที่เป็นเงินมหาศาล รายได้ดีขึ้นค่ะนะคะ ดวงการเงินดีมากๆนะคะ Strength นะคะ มีอำนาจวาสนาคนยอมนะคะ ถ้ามีแฟนแฟนก็ยอม ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้นารีอุปถัมภ์นะคะ ดวงมีอำนาจวาสนามีแต่คนยินยอมคุณ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจนะคะ มีอำนาจกว่าคนอื่นนั่นเอง Knight of Swords นะคะ เอ่อ เข้มแข็งนะคะ มีเหตุผลแล้วก็อดทนนะคะ ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่สตรองมากๆเลย ไม่ว่าปัญหาหรือความทุกข์ทนใดๆ คุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลด้วยค่ะ Nine of Cups โอ้ มีความสุขสนุกสนานนะคะ ได้ออกงาน ได้ออกสังคม ได้มีความสุขสดชื่น ได้ เอ่อ ไปสวีทหวานกับคู่ครองคนรัก ได้ท่องเที่ยวนะคะ มีความอิ่มเอมนะคะ ความรักเนี่ยแช่มชื่นมากๆเลย ได้ของกำนันของถูกใจ ได้ของขวัญของฝากนะคะ อาจจะเป็นเพชรนินจินดา เป็นของ เอ่อ มีค่าต่างๆด้วยนะคะ Ten of Wands การงานพีคสุดนะคะ ธุรกิจรุ่งสุดนะคะ ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ เพราะว่าขายของดีมากนะคะ แบกรับภาระเยอะแยะมากมาย แต่ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการอาบเหงื่อต่างน้ำ หรือว่าความทุ่มเทของคุณนั้น คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ เอาละค่ะ ก็จบคำทำนายนะคะ เพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตาม Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ คลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของไพ่ทาโร่ การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ พร้อมเคสเสริมดวงต่างๆ มีที่นี่ที่ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอค่ะ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่กำลังจะออกมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ